안녕하세요 พ่อกับเจเนลซังรังแฮโย เคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ก่อนอื่นก็ขอโทษด้วยนะที่มาที่เวลานี้เมื่อคืน เราง่วง เราสะดุ้งตื่นมาประมาณอะไรนะสองทุ่มใช่ไหม แล้วพออยู่ยาวถึงตีหนึ่งตีสองตีสามก็ลืมอัดคลิปอีกก็เลยแบบ ง่วงไง เจออากาศเย็นเข้าไปหลับเพลินไปหน่อย หลับยาวเลย <coughs> เราไปเจอ map หนึ่งมานี่ชื่อ map นี้ ชื่อ map นี้นะข้างล่างเขียนว่าจำลองฟองนะคะ คือ จำลองการเป่าฟองสบู่ฟอง ถ้าใครเคยเล่นแบบ ลูกฟองลูกโป่งจาก น้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาหลอดไปผสมน้ำเอาเอาน้ำยาล้างจานมาผสมน้ำแล้วก็ใช้หลอดเป่าอะ feel นั้นเลย เราจะพาทุกคนย้อนวัยไปเล่น เป่าฟองกัน <coughs> หกคน ขี้เกียจสร้างเซิร์ฟฟรีอะดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาแล้วเราไปสร้างเซิร์ฟมา ต้องรีบหน่อย ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเราจะรีบไปทำ quest รายวันในเกม Android แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมนี้ หลังจากอัดคลิปเสร็จอีกทีหนึ่ง เพลงอะไรวะ โคตร งงกับเพลงคนดู งง โอเค เอียงหน้าจอ ขอปิดเสียงนี้แบบแป๊บ ขาย ก็ขออภัยกับอาการกระตุกด้วยนะคะ เน็ต มันขึ้นคำว่าเน็ตแป๊บนึงนะ มาครับ กลับมาอีกครั้ง กลับมาเล่นแบบนี้ ไม่ได้กลับมานะ กลับเข้ามาใหม่อีกครั้ง เมื่อกี้มันขึ้นมาว่า แล้วเราอยู่ดีมันขึ้นมาสัญลักษณ์ไอ้นั่นนะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์อินเทอร์เน็ต แล้วก็เออปิดอินเทอร์เน็ตเราสักพักหนึ่ง แล้วก็เปิดใหม่ ไม่ใช่ปิดเครื่องอินเทอร์เน็ตนะ ปิด อินเทอร์เน็ตมือถือเราสักพักหนึ่งเราเราก็ค่อยเปิดใหม่ กระตุก เราโอ้โห เราจะเราจะเก็บเงินให้เท่าให้กับประมาณนี้อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นแบบพัดเป็นแบบเหมือนใบพัดเหมือนแบบ ใบพัดอะพัดใบพัดพัดลมอะพัดลมมือถืออะ โอ้อันนี้อันนี้แบบปืนดินฟิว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 อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้เหมือนเหมือนเล่นน้ำสงกรานต์อะ อันนี้เหมือนไอ้นี่ไอ้ปืนปืนแจกเงินอะใครที่เคยเห็นในฟรีใครที่เคยเห็นในฟรีไฟไหมปืนแจกเงินอะแนวเดียวกันเลย มันมีแค่นี้เหรอ กระเป๋าวะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดนจะไปไหนลูก อัดคลิปไปหิวน้ำไปก่อนนะ ตอนที่เราอัดคลิปอยู่ตอนนี้แมวก็ อยากจะหนีเที่ยวนะคะ ให้ดูมันนี้มันไปไหนน่ะ โอเค ปิดเสียงก่อน เก็บให้ครบ ซื้อความบรรจุไปก่อน เป่าที่ละหนึ่งไปก่อน เพราะว่าเราก็ต้องซื้อความบรรจุ เออ เมื่อกี้ติเมื่อกี้ติดแล้วก็ตีตีลังกามาเสย what the what the hell what the what the hell ทำไมก่อน อุ้ยมีมีโซนไปตรงนู้นน่ะเนี่ย โอ้ยไม่มีหลายโซนเนาะดินแดงสบู่ดินแดงมหาสมุทร ดินแดงมหาสมุทร เห็นอันนี้เห็นนี้ เรานึกเราเราเห็นเราเห็นขวดนี้เราเห็นเป็นอะไรรู้ไหม น้ำน้ำเอ่อเจลล้างมือแอลกอฮอล์ เหมือนขวดเจลล้างมือแอลกอฮอล์อ่ะ มันไม่เหมือนขวดใส่น้ำยาล้างมืออ่ะ อันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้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 เห็น เห็นอันนี้เห็นแล้วนึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหม แจ็คกับโรส ไอ้พวกหอยอ่ะไอเลี้ยว อุ้ย เห็นประตูอย่างงี้ชัดเลย ฮักกี้วอกกี้นี่ ซองว่าง แล้วเห็นนี้นึกถึงการ์ตูนเรื่องอะไรไหม ไอ ทิงเกอร์เบลเออเอ้ยเหมือนทิงเกอร์เบลอยู่นะเหมือนการ์ตูนทิงเกอร์เบลอยู่นะ อันนี้ รู้แล้ว สวรรค์ นึกถึงอะไรรู้ไหมการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะ ถ้าถ้าถ้าใครเคยดูมันไม่เด็กแล้วนะจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วอะมันเป็นแนวสวรรค์อย่างเงี้ย จำไม่ได้แล้ว อันนี้ ถ้าใครเคยดูเอ่อเกมการ์ตูนที่มันเกี่ยวกับผีผีผีอ่ะแล้วก็ พาวิญญาณไปอ่ะเออนั่นแหละใครดูก็ ซื้อบอกซื้อเรื่องนี้นะคือจำไม่ได้แล้วอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการ์ตูน ไอ้ทุกอย่างอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการ์ตูนกับเกม อันนี้มันเหมือนอันเนี้ย ฮักกี้วอกกี้อ่ะประตูใช่เลยประตูแนวเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย อันนี้ทอซอนเราจะเป็นเมนทอซอน โอ้โห สบู่ถามจริง เฮ้ย ก้อนนี้ เหมือนสบู่ยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เหมือนสบู่ยี่ห้ออะไรจะไม่ได้ละถ้าโอ้ยสีโอ้โหก้อนใหญ่อันนี้เรียวอันนี้อะไรวะเนี่ย ถ้าก้อนใหญ่นี้เราจะใช้ล้างมือยังไงหมดครับ อ๋อสัตว์เลี้ยง อุ้ย ให้เสียงอะไรกระลึงกระลึงไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะฮะบ้าน บ้านคนอ่ะเนี่ยฝนตกนะฮะ อุ้ยหย่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้บวกสองแล้ว อุ้ยเงินมาแล้วบวกซื้อบวกสองก่อน มันจะได้ไวๆไง เนี่ยกระ ถึงกับทรถึงกับกระตุกเมื่อกี้ อืม อ้าวอัดปุ๊บอัดอัดคลิปไปอัดคลิปมาหันมาอีกทีนึงแมวนอนที่นอนแล้ว มันนางง่วง ไม่ต้องตกใจเลยลูก ใครมาใครใครอยากลูกก็ เอ๊ะ เฮ้ยมันมีมันมีให้เก็บด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยมันมีให้เก็บตามทางด้วยแฮะ โอ้ ไม่มีให้เก็บตามทางด้วยแฮะ ก็ ไม่การ มีตามีให้เก็บตามทางด้วยแฮะ มีคนแนะนำมีคนแบบเอออยากให้เล่นเกมแนวประสบการณ์เราก็เล่นไปแล้วนะคลิปที่แล้วอะ ประสบการณ์เป็น เป็น คนเฝ้า คนเฝ้า เฝ้าที่ก่อสร้างนะคะที่ทำที่ทำงานก่อสร้างอะไรอย่างนี้แล้วมีแบบหนึ่งเป็นแบบ โรงแรมแล้วก็แบบร้านอาหารมันไม่เหมือนกันนะโรงแรมกับร้านอาหารเจอแบบหนึ่งของพี่แป้งอ่ะเอ้ยอยากจะเล่นเหมือนกันนะแบบ แบบผีญี่ปุ่น เรา โอ้ผีนั้นคิดออกแล้วมันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนอะไรรู้ไหมที่เราดูพี่แปงมันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนเราดูคลิปหนึ่งอะเราจำคลิปหนึ่งได้มันเป็นคลิปผี คานมา ยังไม่ไปโซนใหม่สักที ก็เราก็ติดอยู่โซนนี้ ไปเถอะ เราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน ได้ตัวอะไร แมว พอดีเลย เราเลี้ยงแมวอยู่พอดีเลย เราเลี้ยงแมวอยู่พอดีเลย น้องบวกเท่าไหร่ <gasps> สัตว์เลี้ยงบวกสาม อุ้ย เกินไปมุ้ย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยล่ะ บาย